สวัสดีครับ สรุปผลการแข่งขันสนุกเกอร์รายการ Saudi Arabia Snooker Masters สองพันยี่สิบสี่ ณ Green Hall เมือง Riyadh ประเทศ Saudi Arabia เป็นการแข่งขันครั้งแรกของรายการ เงินรางวัลแชมป์ ห้าแสน ปอนด์ หรือประมาณ ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสน บาท ส่วนรองแชมป์ สองแสน ปอนด์ หรือประมาณ แปดล้านหกแสน บาท รางวัล Maximum Break ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ผลแข่งวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบ สิบหก คน ใช้ระบบ หกใน สิบเอ็ด เฟรม จัดทำเอาชนะแจ็คลิซอสกี้ หกต่อหนึ่ง เฟรม จัดทำผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างแกรี่วินสันกับเนลโรบสัน เนลโรบสันเอาชนะแกรี่วินสัน หกต่อหนึ่ง เฟรม เนลโรบสันผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับจัดทำชอนเมอร์ฟี่เอาชนะเอเลสเลเซอร์ หกต่อสาม เฟรม ชอนเมอร์ฟี่ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างสกอตโดนัลสันกับเซลกัวตง เซลกัวตงเอาชนะสกอตโดนัลสัน หกต่อห้า เฟรม เซลกัวตงผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับชอนเมอร์ฟี่ จิมมี่โรบสันเอาชนะไคเลนวินสัน หกต่อสี่ เฟรม จิมมี่โรบสันผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างมาร์คเจวิลเลียมส์กับสจวตบิงแฮม มาร์คเจวิลเลียมส์เอาชนะสจวตบิงแฮม หกต่อสอง เฟรม มาร์คเจวิลเลียมส์ผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับจิมมี่โรบสัน รอนนี่โอซุลแวนเอาชนะจางอันตา หกต่อห้า เฟรม ในเกมนี้รอนนี่แทงเบรก หนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยเก้า รวมเป็น century break ครั้งที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง รอนนี่โอซุลแวนผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับผู้ชนะระหว่างซือเจอฮุยกับผังจุนสือ ซือเจอฮุยเอาชนะผังจุนสือ หกต่อห้า เฟรม ซือเจอฮุยผ่านเข้ารอบ แปด คน ไปพบกับรอนนี่โอซุลแวน ผู้ที่ผ่านเข้ารอบ แปด คน รับเงินรางวัล ห้าหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ส่วนผู้ที่ตกรอบ สิบหก คน รับเงินรางวัล สามหมื่น ปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท และปัจจุบันผู้แทงเบรกสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แต้ม หมู ปากน้ำ Noppon Saengkham ในนัดที่เอาชนะอาเมียซาโคช สี่ต่อหนึ่ง เฟรม รอบ สาม เป็น maximum break ครั้งที่ สาม ของตัวเอง และเป็นครั้งที่ สองร้อยสาม ของทำเนียบผู้แทง maximum break แถมท้ายเงินรางวัลใหญ่โบนัสพิเศษรออยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ปอนด์หรือประมาณ หกล้านสามแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้ามีใครทำได้สองครั้งในรายการหลัก รวมถึงรายการ ยู เค Championship Masters ถ้าผ่านรอบคัดเลือก และ World Championship ตั้งแต่รอบ ห้า จัดแบ่งสายการแข่งขันแบ่งออกเป็นสองสาย สายบน รอบ แปด คน จิมมี่โรเบอร์สันพบมาร์คเจวิลเลียมส์ รอนนี่โอซัลลิแวนพบซือเจอฮุย ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ สายล่างรอบ แปด คน จัดทำพบเนลโรเบอร์สัน ชอนเมอร์ฟี่พบเซลโกตง ผู้ชนะสองคู่นี้จะไปพบกันในรอบรองชนะเลิศ ไฮไลท์โปรแกรมถัดไปวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนุกเกอร์รายการ Saudi Arabia Snooker Masters สองพันยี่สิบสี่ ณ Green Hall เมือง Riyadh ประเทศ Saudi Arabia รอบ แปด คนใช้ระบบ หกใน สิบเอ็ด เฟรม รอบเวลา หกโมงเย็น จัดทำพบเนลโรเบอร์สัน ชอนเมอร์ฟี่พบเซลโกตง รอบเวลาเที่ยงคืน จิมมี่โรเบอร์สันพบมาร์คเจวิลเลียมส์ รอนนี่โอซุลลิแวนพบซือเจฮุย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม ขอให้รับชมอย่างมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่อัปเดต ขอบคุณครับ